ตอนนี้ก็เดินมาถึงก้าวที่ 1,779 นะครับผม แล้วก็ได้ skin แม่งูเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งถามว่าผมเล่นแม่งูเป็นไหม ไม่เป็น แต่ดู skin ก่อน โอเค skin เป็นเหมือนแบบแนวแนวหุ่นเชิดเนาะ นะฮะ ตามนี้นะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวดูร่างลูก นี่คือร่างลูกงูนะฮะ มีเอฟเฟกต์เป็นแบบไหมพรมแล้วก็มีวิ้งวับ นะฮะ แต่รู้สึกว่าอาวุธมันดูเล็กๆไหม อาวุธ เนี่ย ไออาวุธของลูกงูอ่ะมัน <laughs> ผมรู้สึกว่ามันดูเล็กๆนะ ถ้าเกิดเทียบกับ skin อื่นๆนะฮะ pickaxe มันจะดูใหญ่กว่านี้นะแต่อันนี้คือ มัน <laughs> อันนี้คือมันดูสั้นๆนะ และนี่ก็ส่วนของแม่งูนะครับผม เอฟเฟกต์เหมือนลูกงูเลยฮะ นะฮะ ก็ตามนี้นะครับผม skin ตรรกะของแม่งูนะฮะซึ่ง skin ตรรกะนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็น skin ที่มีเนื้อเรื่องเดียวกันกับ skin ลูกแก้วแกนหนึ่ง skin นี้นะครับก็ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับว่ามันเกี่ยวกันยังไง ก็ดูไม่ยากหรอกฮะสังเกตขวาบน แล้วก็ ตัวละครเนี่ยได้รับการเปลี่ยนหน้าใหม่ไปที่เรียบร้อยนะครับผมไม่ใช่หมอทนายนะฮะนี่อันนี้คือหน้าเก่าทนายนะครับผมและนี่คือหน้าใหม่ นะครับ แล้วก็โจรนะครับผม อันนี้คือหน้าใหม่โจรนะฮะ เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวหา skin หน้าเก่าก่อน อันนี้มัน ยังดูใหม่อยู่ skin นี้นะฮะ อันนี้คือหน้าเก่าโจรนะฮะ และนี่ก็คือหน้าใหม่ของเขานะครับผม ส่วนตัวนะ ผมรู้สึกผมชอบหน้าเก่ามากกว่านะฮะ นะครับ จริงๆอ่ะผมอยากให้เขาแบบเปลี่ยนหน้าโจรเป็นหน้าเหมือนแบบ skin เนี้ยนะครับผม แล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะ ต่อไปเหมือนจะเป็นนักมายากลนะฮะ นักมายากลอันนี้ผมมีความรู้สึกว่า โอเคนะนะครับผม อันนี้คือหน้าเก่านะครับ และนี่คือหน้าใหม่ นะฮะ รู้สึกว่าหัวเล็กลงแล้วก็ตาดูโตขึ้นนะครับผม จมูกเล็กลงนะฮะ ตามนี้นะครับผม แล้วก็เซอร์คนสุดท้ายนะฮะ ก็คือโคนะครับผม โคออคิเนเตอร์ อันนี้หน้าเก่าโคนะครับผม และนี่ก็หน้าใหม่นะฮะ รู้สึกไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดมองแบบผิวเผินนะครับ พอรู้สึกว่าโครงหน้าของโคเนี่ยก็แอบคล้ายๆหมอด้วยนะครับผม อันนี้หน้าใหม่แล้วแบบนะ อันนี้หน้าเก่า เดี๋ยวหา นี่ อันนี้หน้าเก่าหมอนะครับผม และนี่ก็หน้าใหม่ แต่ <coughs> ผมรู้สึกชอบทรงผมนะ รู้สึกว่าทรงผมดูแบบไม่กระจุกกันเป็นก้อนอะนะฮะ ผมเก่าคือแบบมันจะดูแบบกระจุกกันเป็นก้อนอะนะครับ อันใหม่มันดูดีขึ้นอะนะครับผม ก็ตามนี้นะครับผม อะไรเยอะแยะเนี่ย สลับกรอบ โอ้ กรอบอันนี้ แล้วก็รูปโปรไฟล์ขยับได้นะครับ ได้มาจากเล่นมินิเกม 3 ตัวละครนี้นะ น่าจะมีเท่านี้หรือมั้งนะ โอเค เดี๋ยวไปดู skin แม่งูแบบเต็มๆกันเลยดีกว่า นะ พร้อมกับเครื่องประดับอันนี้นะครับ ผมยังไม่มีประดับเปลี่ยนท่าอุ้มแม่งูนะ จริงๆ ถ้าพูดให้ถูกคือยังไม่มีประดับที่แบบเปลี่ยนเอฟเฟกต์อะนะฮะ ก็ตามนี้นะครับ skin